ไม่ได้ลูกนี้ แล้วก็หมายเลข31ลางูซิตี้โอ้ลูกนี้ครับ ราชเดชสัตว์ทันที โอ้โห ตีเสมอจนได้บ้านดอน เอฟซี โดยราชเดชที่ช่วยหมายเลข7ครับ เกี่ยวลูกได้ก็ ล็อกเข้าขวาแล้วส่องทันทีครับ โดนพัสกร ลากลูกขึ้นไปครับพัสกรลูกนี้ อะไรจะเกิดต้องเกิดแล้วครับ บนอีกทีส่องทันทีครับ โอ้ยลูกนี้เป็นจังหวะผิดพลาดครับของผู้รักษาประตูของ ปัญญพงศ์พิทักษ์ครับ แล้วก็ เฉียดมุมเสาเข้าไปครับขึ้นนำทันทีครับ 1-0 โอ้นำเร็วครับนาทีแรกเลยครับของครึ่งแรกเลยครับ สำหรับคนตัดบอล แล้วไปถึงมาริโอทีมบอลให้หมายเลข31 31โอ้มาเร็วครับสำหรับ20นิดเดียวครับ วีรวัฒน์ตัดบอลไปก่อน แล้วสาดขึ้นมาแล้วหลุดแล้วครับหลุดแล้วลูกนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับพัสกรสุวรรณเสนพัสกรไปแล้วครับนั่นวันโยกกันไป โกโก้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  บ้านดอนขึ้นนำ 2-0 ครับ จากการหลุดเดียวของพัสกรครับแล้วก็ ไปในกรอบเขตโทษแล้วกระดกหนีครับ แล้วเข้าไปอย่างสวยงามครับ กระดกหนีมือปัญญพงศ์ครับข้ามศีรษะแล้วก็เป็นสกอร์ทิ้งห่างเป็น 2-0 ครับ โอ้นี่แหละครับลูกกลมๆล้มอยู่ในครับบุกเขา